สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา Reaction เอ็ม วี ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ฝั่งของไทยแล้ว วันนี้เราจะ Reaction เอ็ม วี ของฝั่งทางเกาหลีบ้างนะคะ นั่นก็คือเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งปล่อยออกมาของวง BTS นั่นเองโอ้โห จริงๆ รอมานานเหมือนกันนะ เป็นแบบเพลงที่แบบเป็น comeback อะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบมี stage มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็เพลงนี้นะคะบอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจมากตั้งแต่รูปที่เขาปล่อยออกมาแล้ว คอนเซปต์ทั้งชุด เอ่อ รูปที่ออกมาคือแบบว้าวมาก หล่อมาก ทุกคนดูดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ไม่ไม่เคยเห็นรูปนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นแปะไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เลิศมากคือแบบ ตอนเราเห็นรูปคือเราแบบ หูแบบเงี้ยเงี้ยซูม <laughs> ดูทุกคนคือดูดีขึ้นมาก แล้วก็ดูแบบทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบคุณภาพ <laughs> ต้องคำนี้เลยต้องบอกว่าคุณภาพนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เพลง Yet To Come นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Big Hit โอ้โอ้สวยมาก นี่คือธรรมชาติอะทุกคน มองไป
Was it honestly the best? 'Cause I just wanna see the next. 부지런히 지나온 어제들 속에 좀 아름답게.
วู้ Jimin
Yeah, the past was honestly the best.
ผมสั้นแล้วคือดูเด็กมาก
But my best is what comes next. I'm not playing now for sure. 그날을 향해 숨이 벅차게. You and the best moment is yet to come.
อื ม เฮ้ย
Moment is yet to come.
เฮ้ย
Yeah. 다들 언제부턴가 나란 내 우릴 최고라고 원통할 수 없는 names 좀 무겁기만 해. 노래가 좋았다고 그저 달랠 뿐이라
<laughs> พูดไม่ออกเลยอะ
고 Promise that we'll keep on coming back for more.
อุ้ย
너의 마음속 깊은 어딘가 여전한
เนี่ย
이 있 어.
อันเนี้ย อันนี้ใน เอ็ม วี อะไรนะ
To come, yet to come.
Suga โอ้โอ้รูปปั้นนั้นก็เหมือนในเพลงไอ้นี่ป่ะ Fake Love ป่ะ หรือว่าเพลง But Sweet Tears อันนี้ อันนี้มันเป็นธีมเพลงไอ้นี่ ที่เป็นดอกไม้เยอะๆอ่ะ เฮ้ย สองศูนย์สองหนึ่งเก้า
매 순간이 새로운 treasure. 지금 난 마치 열세 살 그때 나처럼
โอ้ Oh my god Yet to come ป้ายทะเบียน
Dream and hope and going forward. 긴긴 원을 돌아 결국 또 제자리.
แล้วมันเป็นสีแดงกับสีขาวอ่ะ ตรงป้ายทะเบียน Oh my god เฮ้ย โอ้โห เหมือนพาเราย้อนกลับไปในแบบ โมเมนต์ต่างๆในชีวิตของเขาอ่ะ อืม แบบ เออแบบเหมือนกับว่าเขาอะพาเหมือนแบบ ทั้งเจ็ดคนน่ะพาเราย้อนกลับไปใน moment ในอดีตที่ผ่านมาที่เขาบอกว่ามันก็เป็น แบบในอดีตที่ผ่านมาทุกๆเรื่องราวมาก็คือเป็นแบบเป็น the best เรื่องราวในอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาคือ the best เออแล้วก็แบบได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างในแบบคอนเซปต์เพลงของแต่ละอัลบั้มที่มันอยู่ในแต่ละ เอ็ม วี ที่เราแบบเคยเห็นเคยผ่านตามาคือรวมอยู่ใน เอ็ม วี นี้ You and I best moment is yet to come อืม คือแบบคือในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องราวดีๆเว้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เรากำลังจะได้เจออะไรเงี้ยทั้งหนุ่มๆ บี ที เอส ทั้งเจ็ดคนแล้วก็เราด้วยกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีๆในอนาคต อืม อุ้ยอุ้ยไม่จบ อ๋อ เฮ้ยแล้วก็แบบไปอยู่ในรถบัสอ่ะ นึกนึกถึงเรื่องราวดีๆในอดีต แล้วก็ก้าวเดินต่อไป เพื่อที่เพื่อที่จะแบบไปเจอสิ่งที่ดี ในอนาคต Oh my god Oh my god Oh my god อย่าปิดนะ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ สองศูนย์สองหนึ่งเก้า มันคือวันอะไรอ่ะ อันเนี้ย คือมองไปในอดีตหรือมองไปในอนาคต
Was it honestly the best? Cause I just wanna see the next. 부지런히 지나온 어제들 속에 참 아름답게
อื ม
Yeah, the past was honestly the best. But my best is what comes next. I'm not playing now for sure.
อืม
그날을 향해 숨이 벅차게 You and the best moment is yet to come.
คือก่อนหน้านี้ ตัวอัลบั้มของ บี ที เอส อ่ะ มันจะมีอัลบั้มที่ชื่อว่า The Most Beautiful Moment in Life ที่ที่มีพวกเพลง Run เพลง Butterfly เพลงอะไรพวกเนี้ย ก็คือเราก็จะมีแบบเป็นเป็น story ที่ เชื่อมต่อกัน เออ แล้วก็เนี่ยมีรถกระบะแบบเนี้ย
Moment is yet to come. Yeah. 다들 언제부턴가 말하네 우리 최고라고
อืม
원할 수 없는 news 그저 무겁기만 해. 노래가 좋았다고
อืม
그저 달랠 뿐이라고 Promise that we'll keep on coming back for more.
อ๋อ รอยยิ้ม JungKook
너의 마음속 깊은 어딘가 여전한 소년이 있어.
แล้วก็เพลงนี้
Moment is yet to come, yet to come.
จริงๆแล้วอ่ะความหมายของคำว่า yet to come อ่ะหรือว่า the best is yet to come เนี่ยมันมันแปลได้มันแปลได้ในเชิงที่แบบประมาณว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังแบบ สิ้นหวังหรือว่าท้อแท้ ได้ให้เหมือนกับว่า มีกำลังใจขึ้นมาให้มองไปที่อนาคตที่แบบ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันหมายความว่าวันของเราอ่ะมันยังมาไม่ถึง แต่ว่ามันจะมีวันของเราแน่ๆในอนาคตอย่างเงี้ยกับอีกอย่างหนึ่งคือแบบคนที่แบบชีวิตดีมากๆจนแบบจนกลัวว่าแบบ เอ๊ะแล้วมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงนะแล้วมันจะแย่ลงไหมนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทุกอย่างสวยงามหมดแต่ที่ว่ามันดีแล้วอ่ะ ในอนาคตข้างหน้าเราจะได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ขอแค่อย่าหยุดลงมือทำอย่าหยุดแบบอย่าหยุดฝันอย่าหยุดเดินไปข้างหน้าอะไรเงี้ยสิ่งในอนาคตข้างหน้ายังมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่เออมันจะมีวันของเราแน่นอนอะไรแบบเนี้ยเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจ ได้ดีมากๆอืมถ้าใครที่กำลังแบบกำลังเหนื่อยมากๆเลยกับการใช้ชีวิตตอนเนี้ยได้ฟังเพลงเนี้ยน่าจะรู้สึกดีขึ้น มากๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงนี้แล้วก็ <sighs> รู้สึกดี
여전한 소년이 있어. Moment is yet to come, yet to come. 당신은 꿈꾸는가 그 길의 끝은 무엇일까?
เย่ก็
숨죽인 밤 우린 발을 멈추지 않아.
JHope คือดูดีมาก
For the day we die.
อ่านี่แค่เริ่มต้นนะ สิ่งที่ดีกว่านี้กำลังจะเกิดขึ้น Oh my god Suga ความหมายเพลงดีมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนลองไปหาความหมายของเพลงนี้แล้วลองแบบ อ่านความหมายแล้วก็ลองแบบ ทำความเข้าใจดูอะคือมันเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆแล้วก็ น่าจะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนได้
눈부시게 지나온 기억들 속에 참 아름답게
The memory so beautiful อืม
But my best one comes next.
ทุกคน นี่เราชอบท่อนนี้ You and I best moment is yet to come นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ reaction เพลงของ บี ที เอส นะคะเพลง Yet to Come นะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากทุกๆคนนะคะไปลองฟังเพลงของ บี ที เอส ดูนะคะไปลองฟังแปลความหมายเนื้อเพลงดูแล้วทุกคนน่าจะคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ อืมแล้วก็น่าจะได้กำลังใจดีๆจากเพลงนี้ไปเยอะเลยแหละนะคะก็ฝากเพลงของ บี ที เอส ฝากช่อง FEELFERN Channel ด้วยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เฟิร์นด้วยนะคะแล้วเราไว้เจอกันใหม่ You and I best moment is yet to come นะคะบ๊ายบาย.